กราบสวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมนายบอลบอล Channel กับเกมอะไรไปดูกันนะครับ โอเคป่ะ ฮัลโหล ไฮเปียกมาเลยหน้าจอ <laughs> อยู่กับผมเหมือนเดิมนะบอลบอลเนาะก็วันนี้มาทำคลิปรีวิว เรือ USS Enterprise CVN-80 นะฮะ ตอนเริ่มต้นนี้เลือก 340,000 เองนะครับ ก็โหใส่สีดำแล้วดูดุดันขึ้นมาเยอะเลย นะครับนะ เหมือนเขาจะให้ของเรามานะครับ แต่ก็แบบ ไม่สุดยังไงก็ไม่รู้นะ สำหรับ Enterprise นะผมว่ามันสุดได้มากกว่านี้แต่จริงๆมันก็ยังไม่สุดสักที เพราะ AA มันแค่ 6 ป้อมเองนะครับ มาของที่ให้มานะครับเป็น grenade launcher นะครับนะเป็นปืนยิงระเบิด นะครับ2 burst นะครับ2 burst โอ้ มิดน้ำเลย2 burst ซ้ายขวานะ ข้างหลังนะครับนะ F35 ติดไป นะครับ F35 ให้มานะ แล้วก็ bomber นะครับ ให้เป็น B21 มานะครับ B21 แต่ผมไปติดอีกลำหนึ่งเนาะ นะครับ แต่ติดเป็น pakda ดีกว่าครับ เชื่อผม นะครับ เล่นง่ายกว่า นะครับ แล้วก็ โดรนนะครับ ให้เป็น X47B มานะ แต่ผมติดเป็นโดรนเกาหลี นะครับ เพราะมันทิ้งระเบิดได้ นะ เหมือนพ่อลูกอยู่ด้วยกันเลยอะ pakda กับโดรนเกาหลีเนี่ย นะฮะ <laughs> เกาหลีใต้เนาะ โอเค แล้วก็ให้เป็น Raptor มานะฮะ ส่วนฮอนะครับ ผมติดของใหม่ไปเลย นะ ไม่ของใหม่หรอกของย้อนยุคเอามาลงใหม่นะครับนะ เป็นฮอญี่ปุ่นนะครับ นะ ที่จะมาเขาเรียกว่าอะไรอะ มารอเจ้าอิซุโมะนะครับนะ แล้วก็ ใส่ไปกิฟก้านะครับ เพราะว่าเรือเราไม่มีจรวดเนาะใกล้กิฟก้ามาแทนจรวดนะครับ แล้วก็ AA มี ด้วยกัน 6 ป้อม 6 จุด นะครับ ทั้งหมดของเรือนะ 6 จุด นะครับ สังเกตได้เลย 6 จุด นะครับ จะเน้นอยู่ด้านท้ายซะเยอะหรือเปล่าเนี่ย ด้านท้าย 2 1 กระบอก โอเค เอาง่ายๆรอบคันนะ รอบลำไม่ใช่รอบคัน โอเค ก็ใช้ได้อยู่นะครับ ก็ติดช่วยกันแหละนะครับ เพราะว่าติดซ้ายขวาเลยเนี่ยเห็นไหม ซ้ายก็อีกจุดขวาก็อีกจุด นะครับ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ มันก็ถามว่ามีอะไรดีก็เลือดเยอะครับ เลือดเยอะ นะครับ มีอาวุธเยอะเนี่ยดูดิ แต่สู้ ถ้าสมมติ 1-1 กับ RF Storm ผมว่า RF Storm ชนะอย่างหนึ่งนะ เพราะว่ามี S500 อ่ะ มันติดจรวด S500 มาเคลียร์ได้ให้ 1-1 ยังไงก็ชนะ นะครับสำหรับ IF Storm ไปดูกันแล้วกันว่าในเกมเป็นไง นะครับสำหรับเจ้า CVN-80 ลำนี้นะครับ โคตรเท่เลย อ่ะ โอเค อ่ะ ก่อนไปลืมบอก <laughs> ความแข็งแกร่ง 440,000 นะครับ แหมจะไปถ้ายังไม่ได้เล่นเลย <laughs> ล้อเล่นนะครับ ความแข็งแกร่งเลือดอยู่ที่ 440,000 นะครับ ความเร็วอยู่ที่ 2.6 นะครับ ความคล่องตัวอยู่ 5.2 เรดาร์ 11.2 แต่มีโซน่าใต้น้ำ 1.8 นะครับ ก็ดีขึ้นมาหน่อยนะครับ เขาอยู่ใต้น้ำเราก็ยิงได้เนาะ นะครับ แล้วก็ปืน ระเบิดและก็ของต่างๆนะครับ ให้มานะครับ เจ๋งอยู่นะครับ วันเปิดตัว 25 2025 ก็อีก 4 ปีเนาะ นะครับ ไปดูในเกมกันเลยดีกว่าว่ามันโหดแค่ไหนนะน้องๆ ไปกัน
ไม่รู้พี่ ไม่รู้ไม่รู้ที่พี่เขานานน้อง
เนี่ยต้องการเรือประจันบานไอ้ปื้มก็ไม่อยู่นะ ที่ต้องการนะมันไม่อยู่นะ เกลออฟฟอร์ดอยู่ฝั่งนู้น โอ้ยมี CN ไทยร้อยด้วย โอ้โห ไม่น่ารอดสภาพ
ก็บินอะไรมา
โอ้เรียบร้อย เรียบร้อยอัวอีกแล้วปะเนี่ย ไม่อัวเว้ย จอดเรือเลย ถ้างั้นจอดเรือเลย pakda ลุยเลย
ตาย
เป้าหมายเราคือเรือบรรทุกเครื่องบินเท่านั้น หุย S500 แม่ย้อย แม่ย้อยมาแล้วคำแรกนะ
เจอกันนะพี่เจอกันตอนเช้านะฮะ
<laughs> ตายแล้วเหรอ ไม่รีบตายจัง
ครับผมเล็กๆอ่ะ เดี๋ยวผมจะไปทางนี้อีกด้วย
ครับ บ๊ายบายครับ ไป F35
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปฉีดยาต่อละ
ยิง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 
เอาดูที่วันผมไปแยกได้ละ
เกือบแตก ไป สวย โอเค เคลียร์ ไม่เคลียร์ตรงนี้แหละ แม่งเอาเอสไอ้นี่มาหาพี่ รู้มากว่าเอาชาคอฟอะ รู้เยอะ ต้องยิงอย่างนี้ ไม่เข้าใกล้ตัวแล้ว
ไอ้ร้อยขึ้นนะครับ
พี่เล็งอยู่ มันหลบ bomber พี่เว้ย ไฮร้อยอะ รู้เยอะ สมน้ำหน้าวาริแอก ลิอาจมายิงข้า แตกไปซะ แตกไปซะไอ้หนู แตกไปซะ โดนขนาดนี้ไม่แตกอุ้ย S500 อีกแล้ว อย่าบอกนะไทยร้อยติด S500 อ่ะ เอาจริง
เรียบร้อยใช้ดี
เออแม่งติด S500 แม่งก็ริมอ่ะพี่ว่า ต้องเอาฝั่งนู้นก่อนวะ อุชาคอฟเนี่ยรู้มากหรือว่าเป็นอุชาคอฟวะ ใช่เลย 100% เพราะมันมี missile 2 burst แยกกันใช่ปะล่ะ
มันสองเบสยิงไปเลยไม่ได้
หรอ เออมันแยกมัน 200ยิง
ใช่ใช่พี่ S500
S500 ใช่ไหม ว่าแล้วทำไมเจ็บจังเลยเครื่องบินไม่ได้บินเลยฆ่ามัน บางนี่ติด S500 จริงๆด้วย ต่อหน้าต่อตา ส่วนนี้ยังไง ดำน้ำดูปะการังเพลิน ได้ดีเอาฮอใหม่ไปโชว์ขอเขาก่อน งอ โคตรเท่อะครับ อย่างเท่อะพี่น้องโอ้โหเห็นฮอชัดมาก ขึ้นมานี่คือตายเลยนะ
พระเจ้าตากไล่ยิง
เออขึ้นมานี่คือตายนะครับเนี่ย โอ้โห damage ไม่น่ารักเลยอะแพ้น้องพริกได้ไงวะเนี่ย
เท่ากัน
รอบนี้แหละข้าจะเกิดเป็นไทย
Holy
เจออะไรเนี่ย เฮ้ย Enterprise 3ลำยามาโตะโอ้โห
โอ้ย
กะไม่เกิดเลยมั้ง
ขอให้โชคดี
เนี่ยพี่เจอศัตรูแล้วบินมาแล้วโอ้โหเต็มเลย
เต็มเลย ยามาโตะ
เองต้อง spot เองแล้วว่ะเฮ้ยเดี๋ยวพี่ไป spot ให้ก่อนก็ได้ โอ้โหอยู่กันครบบ้านเลย ดูแลตัวเองนะ ยามาโตะ อย่าบอกว่า bomber พี่แตกไปแล้ว ด้วยความรักและหวังดี เรามาด้วยความเร็วสูงดูดิหน้าจอเป็นวุ้นเลย มาขอทิ้งระเบิดแบบน่ารักน่ารักหน่อย ว่าไม่แตกครับน้องๆ <laughs> ทิ้งทีเดียวแตกเลยต้องพลิก ไปแล้วกูไปแล้ว <laughs> ไปครับน้องๆเรา ลำแรกผ่านไปเราไปลำสองครับ ยามาโตะ เป้าหมายก็ชัดเจนนะฮะ เป้าหมายเราชัดเจนนะฮะยามาโตะกันเลยฮะ ยามาโตะแตกทุกอย่างจบครับน้องๆคิดง่ายๆเลย แล้วเราเล่นยามาโตะอย่างช้าๆไปอย่างช้าๆนะฮะ พอถึงก็ไปแล้วนะฮะ โอ้โหบินมาถึงนี่เลยเหรอ ยามาโตะไม่แตกเลยอะ โอเค ตาต่อไปนะฮะเราทิ้งระเบิดเอ้ยไม่ถึงแน่เลยอย่านะไม่นะ ขอทิ้งก่อนโอ้ไม่ถึงว่ะ ลองพลิกไม่ถึงว่ะ มาแล้ว เฮ้ยเหลือพี่สองคน เจ้าตากช่วยด้วย
น้องไถไม่ตาย
อุ้ยเขามาหมดเลยอ่ะ พี่ต้องบินรอบเดียวแตกนะเนี่ยไม่งั้นพี่แตกนะเนี่ย
B21มาหาแล้ว
พี่เลือดเหลือเท่าไหร่อ่ะ เขา B21 เหมือนกันเหรอ
เลือดเหลือ 180,000ฮะ มีเอ็นเตอร์ไพรส์ลำหนึ่งเลือดเต็มเต็มเปี่ยม
180,000ยังไม่แตกเลยอ่ะ เฮ้ยไม่มีใครมาอยู่จริงๆกันแน่ตรงเนี้ย
น้องอยู่น้องไต่ไม่ตายน้องโดนนิวเคลียร์ ปึ้ม
โอ้มันบินมาหาพี่อีกแล้วว่ะ ไม่น่ารอดแล้วว่ะพี่ไม่น่ารอดตานี้แต่โหดอยู่นะ บ้า
เจอแข็งมากแข็งเกิน
โอ้โหโดนขนาดนี้
สองลำพอไหวอันนี้มันมาเสือ
เออมา3ลำอ่ะ ใครไปสู้ไหววะ F35 อยู่ไหนเนี่ยเอ็งอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหอยู่ตรงนี้อยู่โคตรไกล
เออ
จะแตกแล้วเนี่ย
คุณชาคอบเข้าข้างเลย
พี่กำลังเคลียร์อยู่พี่ไม่รู้จะเคลียร์ยังไง มันเยอะมากอ่ะ
ถ้าเป็นสตอมยังพอมีเอ็กซ์ตร้าอยู่แต่นี่มีอะไรเลย
เออ ไม่มีอะไรสู้เขาเลยอ่ะ
นอกจากปืนระเบิด
โอ้โหโดนอย่างนี้ โอ้โหจบเลย1,000,000แต่ก็แรงอยู่แต่เผอิญแม่งเสือกเจอ Enterprise 3ลำไง
430,000แล้ว
เราคิดดูพี่จะรอดไหมล่ะเอออันนี้เรื่องรีวิวให้ดูเลยนะแบบดูเรียวเลยนะ เออ
สิบ12 ล้าน
เหนื่อยใจ
1,200,000
ปล่อยหมดครับปล่อยหมด F35 นำก่อนเหมือนเดิมฮะ
โอ้โหเรือประจันบานคู่
ฝั่งเขามีอะไรโอ้สบายแล้ว รอบนี้ไม่หนักรอบนี้ไม่หนัก รอบนี้ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ รอบนู้นไม่ไหวเลยอย่างโหด โอ้ยซัมวอลซัมวอล เป้าหมายเราชัดเจนนะฮะไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะได้ทิ้งรอบนึงก็ยังดีครับ โอเคได้ทิ้งอยู่นะฮะ บอกเลยว่าเละจำบานสองลำอย่างนี้เละ ไม่รอดบอกเลย H20 ยังไง โน่นเรียนลุยคัตเตอร์เลยหน่อย เป้าหมายของเราชัดเจน โอ้โห 250,000 อย่างไว โอ้ยทิ้งผิดโอ้ยเสียหายหลายแสน
This is the future.
จบเลย
Human error.
เฮ้ยพี่โดนเหมือนโดนแบบอารมณ์แบบ S500 เฮ้ยเริ่มกระตุกเริ่มกระตุก มีกระตุกว่ะเฮ้ยชื่อแม่งอย่างสวยดาร์กลอด ไม่ใช่ดาร์กลอดดิ แดดดอย อีอย่างแดดดอย
This is the future.
คืออย่างวะ โอ้โหนี่ก็ยิงไม่หยุดเลย F35 ก็ไม่มีกระสุนแล้ว ยิงไปก่อนครับ เป้าหมายเราไม่ใช่นาย เป้าหมายเราคือนี่ เป้าหมายเราคือนี่ลำนี้ โอ้โห60,000เขาคงเกลียดพี่อ่ะ น้องพิกเล่นแค่บอมเบอร์ไอ้นี่ก็พอแล้วโดนเนี่ย
โกงเก๊
เกินดูดิ โอ้โหแค่นี้ก็แบบเขาจะตายแล้วอ่ะ ปักดง pakda H20 นี่ คัตเตอร์ไปกินมา เอาคัตเตอร์ไปกิน เฮ้ยทำไมเลือดไม่ลดเลย เองจะเทพอีกแล้วนะ เออดีเอาดีเอาดีก็ทิ้งเหมือนกัน อ๋อน้องพีคมันติดไอ้นี่มา S เหมือนกัน
เอสเอสเหมือนกัน
S500 เหมือนกัน เอางานเกิดแล้วหมดเลยเกลี้ยงเลยคราวนี้ ไม่เหลืออะไรเลย จะมีกาเซ่ได้ไหมเนี่ย
This is the future.
เฮ้ย ฟาเลนเฮ้ยใช่ฟาเลน YouTube ป่ะวะ ไม่ทันแล้วจะเอา
ฟอ
Evolution.
ฟอเรนเซนบี
This is the future.
Evolution.
<laughs> งงเลยอันนั้นมันงงเลย งงเลย ตอบไหม
Fallen Angel ไม่ใช่เหรอคนที่ทำผิด
เออว่ะ Fallen Angel นี่ว่ะ เป็นเพื่อนกันหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆเนี่ยเดี๋ยวจะจัดการยังไงเดี๋ยว
อาจจะอยู่ในแคลนนี้ น้องกำลังรออีกไป
เหรอน้องพิกเล่นอะไรอ่ะ
เบลลี่ชี
จริงๆอ่ะ มันไส้ CVX ว่ะ จะทำอะไรไม่ได้อ่ะ เข้าใจอารมณ์มะ อ่ะอย่างนี้ก็ได้มา เอาดิ มา ยิงด้วยปืนกลก็ได้มา ให้รู้ว่าฮอลีเจนมันโหดแค่ไหนมา มา เออดิ130,000เอาดิ มา อุ้ย แตกเลย
This is the future. Human error.
โอ้ไปแล้วซัมวอล น้องพิกต้องฆ่านะ โอ้โห สวย
Evolution.
สวยงาม H20 ก็ได้อยู่นะ ยิงทิ้งระเบิดไหมนี่เลย เหมือน H
This is future.
อะไรวะเหมือนอะไรวะ เหมือน bomber จีนอะ เอ้ยไม่ใช่ดิ เหมือน bomber โดนเกาหลี เออ bomber จีนไปตรงไหนวะเนี่ย
Evolution.
โอเค ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ นะ โชคดีเจอปืน
เย่
เย่ แล้วก็เราจะทำตามสัญญาเหมือนเดิมนะ ขอเวลาอีกไม่นานนะ ไปแล้ว บาย